เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ต้องส่งกำลังใจให้ด่วนๆหลังนักแสดงสาวชื่อดังโม อมีนาได้ออกมาเปิดเผยข่าวสุดช็อกว่าพระเอกชื่อดังอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ ณมาศป่วยเป็นโรคมะเร็งซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงตุลาคมปี 65 และเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เมื่อช่วงเช้าวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาโดยสาวโม อมีนาได้ออกมาเปิดเผยข่าวช็อกว่าอ๋อม อรรคพันธ์เป็นมะเร็งตรวจพบตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 มีชิ้นเนื้อขนาด 12 เซนติเมตร ชิ้นเนื้ออยู่ข้างบนบริเวณของหัวใจและลามมาที่ปอดซึ่งทำคีโมมาแล้ว 5-6 ครั้งซึ่งเมื่อเช้าวันที่ 31 มกราคมอ๋อมเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ล่าสุดมดดำ คชาภาพิธีกรชื่อดังออกมาเปิดใจผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่กรณีที่ดาราสาวโม อมีนาให้สัมภาษณ์เปิดเผยอาการป่วยของอ๋อม อรรคพันธ์พระเอกชื่อดังโดยมดดำระบุเอาไว้ว่าที่ผ่านมาคุยกับอ๋อมตลอดขนาดจะอ่านข่าวยังต้องส่งไปบอกอ๋อมก่อนว่าจะอ่านข่าวแกนะ แต่โม อมีนาไม่ควรเอาเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องความเจ็บป่วยของเขามาเปิดเผยเพราะเจ้าตัวเขาอาจจะไม่อยากให้ใครรู้อยากให้จำภาพตอนเขายังแข็งแรงอยู่มากกว่าหรือควรจะให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเป็นคนออกมาแจ้งออกมาพูดตอนนี้ก็อยากแค่ให้อ๋อมพักฟื้นดูแลร่างกายให้เต็มที่มากกว่าขณะที่ในโลกออนไลน์อย่างใน Twitter ก็เดือดไม่แพ้กันอาทิ คุณอ๋อม อรรคพันธ์เขายินยอมให้เปิดเผยข้อมูลแล้วใช่ไหมคะดาราสาวถึงเอามาเล่าซะละเอียดเลยข้อมูลเหล่านี้ควรเป็นญาติสนิทหรือผู้จัดการต้นสังกัดเป็นผู้ให้ข้อมูลหรือเปล่าคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้หายไวๆค่ะคนนั้นชอบหาแสงจริงตั้งแต่ตม.แล้วส่วนตัวพี่อ๋อมเขาอยากให้รู้แค่นั้นจริงๆขนาดพ่อแม่หรือผู้จัดการยังไม่ออกมาพูดขนาดนั้นเลยมันเป็นสิทธิ์ของเขาไหมที่จะแจ้งหรือไม่ยังไงก็ขอให้พี่อ๋อมหายไวๆแข็งแรงขึ้นเร็ววันนะคะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอาการป่วยควรให้เจ้าตัวหรือครอบครัวเขามาพูดเองพี่มดดำพูดถึงกรณีที่โม อมีนาออกมาให้ข่าวอาการป่วยของอ๋อม อรรคพันธ์นี่เห็นด้วยกับพี่มดดำนะเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิทธิผู้ป่วยที่จะไม่ถูกเปิดเผยอาการป่วยเป็นมารยาทที่คนรอบตัวผู้ป่วยจะต้องมีนะแฮชแท็กข่าวใส่ไข่ ไม่เข้าใจที่ดาราสาวออกมาพูดเลยเขายินยอมให้พูดแล้วยังอ่ะถ้าอ๋อมอยากบอกคงบอกตั้งนานแล้วว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรเจ้าตัวบอกว่าแค่ป่วยหนักแค่นี้คงรู้เนอะว่าอยากรักษาตัวเงียบๆแล้วหล่อนเป็นใครเอ่ยปากสว่างจังสำหรับอรรคพันธ์ ณมาศเกิดวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2528 ชื่อเล่นอ๋อมเป็นนักแสดงชาวไทยมีชื่อเสียงจากละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งยังทำให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นอีกด้วยสังกัดช่อง 7 SD อรรคพันธ์เป็นบุตรคนโตจากพี่น้องสองคนเขาจบการศึกษา ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนดาราคาม ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขาโฆษณา อ๋อม อรรคพันธ์เริ่มงานในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาถ่าย MV จากนั้นได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบกับละครทางช่อง 3 เรื่อง รักซ่อนแค้น และรับบทตัวรองและบทร้ายจนได้บทเด่นเรื่องแรก เรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และรับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทคกับสังกัดดาราวิดีโอ โดยแสดงคู่กับวรัตยานินคูหา จนมาเป็นที่รู้จักจากบทหลวงอัครเทพวรากรในละครทวิภพ ต่อมาปี 2560 แสดงในซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รัก รับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลั่ง อย่างไรก็ตามอ๋อม อรรคพันธ์ได้พิสูจน์ตัวเองจากการรับบทรองและบทร้าย และไต่เต้าขึ้นไปถึงบทนำ ซึ่งการแสดงของเขาก็เรียกว่าไม่ธรรมดา เพราะเขาเคยได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และก้าวขึ้นมาได้รับบทเป็นพระเอก และสร้างผลงานที่น่าจดจำให้แฟนละครมากมาย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ